ความลับที่เปิดเผย เช้าวันหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิปี 2012 แจ็คกี้วัย 50 ปีหญิงชาวอังกฤษธรรมดาอาศัยอยู่ในชานเมืองที่เงียบสงบ เธอใช้ชีวิตเรียบง่ายในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงลูกชายจนเติบโต เป็นผู้ใหญ่ในวัย 27 ปี แม้ชีวิตจะมีความสุขเรียบง่าย แต่ร่องรอยของอดีตที่เจ็บปวดยังอยู่ในความทรงจำของเธอเสมอ อดีตที่เกี่ยวกับชายที่เคยเป็นรักแรกของเธอ บ๊อบโรบินสัน ในระหว่างจิบชาและอ่านหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น แจ็คกี้เหลือบเห็นภาพใบหน้าที่คุ้นเคยในคอลัมน์ข่าวพิเศษใต้ภาพนั้นคือชื่อบ๊อบแลมเบิร์ต และคำบรรยายว่าเขาคืออดีตตำรวจสายลับผู้มีผลงานโดดเด่น และได้รับรางวัลระดับชาติ ในใจของแจ็คกี้เหมือนเวลาหยุดลง ชายในภาพคือบ๊อบคนที่เธอเคยรักสุดหัวใจ และเชื่อว่าเป็นพ่อของลูกชายเธอ เธอเลื่อนสายตาไปยังเนื้อหาของบทความอย่างร้อนรน ในข่าวเล่าถึงผลงานของบ๊อบที่แทรกซึมกลุ่มนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อม และสิทธิสัตว์ในช่วงปี 1980 โดยใช้ตัวตนปลอมเพื่อเก็บข้อมูลลับให้กับตำรวจนครบาล แจ็คกี้ตัวสั่นด้วยความสับสน เป็นไปได้อย่างไรที่ชายผู้เคยใช้เวลาหลายปีอยู่เคียงข้างเธอ และเคยอาบน้ำเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูก กลายเป็นสายสืบที่แทรกซึมเข้ามาในชีวิตเธอเพื่อปฏิบัติภารกิจ เธอปิดหนังสือพิมพ์หัวใจเต้นรัว ความจริงที่เธอไม่เคยคาดคิดกำลังแสดงตัวออกมา ความสงสัยในอดีตที่เธอเคยเก็บไว้ในใจเริ่มผุดขึ้นมาอีกครั้ง ทำไมเขาถึงจากไปแบบไร้ร่องรอย ทำไมเขาถึงไม่ติดต่อกลับมาอีกเลย และเขาเป็นใครกันแน่ การค้นพบในวันนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันเจ็บปวด แจ็คกี้ตัดสินใจสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบ๊อบแลมเบิร์ต และพบว่าเขาไม่ใช่เพียงชายที่เธอเคยรัก แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบตำรวจที่มีการปฏิบัติหน้าที่ล้ำเส้นศีลธรรมในนามของการรักษากฎหมาย ไม่ใช่แค่แจ็คกี้และลูกชายเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบจากพฤติกรรมของบ๊อบ ยังมีผู้หญิงอีกหลายคนที่ตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกัน ตกหลุมรักผู้ชายที่พวกเธอไม่เคยรู้ตัวตนที่แท้จริง การเปิดเผยครั้งนี้ไม่ได้เพียงแต่กระทบชีวิตของแจ็คกี้ แต่ยังสั่นคลอนศรัทธาของสังคมต่อระบบตำรวจของอังกฤษ เรื่องราวของบ๊อบแลมเบิร์ตไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวของชายหญิงสองคน แต่คือภาพสะท้อนของปัญหาทางจริยธรรม และความยุติธรรมในสังคมที่ต้องได้รับการพูดถึงในวงกว้าง บทที่ 1 ความรักและความฝันในยุค 1980 ลอนดอนในปี 1984 เป็นยุคที่เต็มไปด้วยพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง สังคมอังกฤษกำลังเผชิญกับความตึงเครียดทางการเมือง เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม ขบวนการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชนและสิ่งแวดล้อมกำลังเบ่งบาน แจ็คกี้หญิงสาววัย 22 ปีเป็นหนึ่งในนักเคลื่อนไหวรุ่นใหม่ที่อุทิศตนให้กับการปกป้องธรรมชาติและสัตว์ป่า เธอเข้าร่วมกลุ่มนักกิจกรรมฝ่ายซ้ายที่ประชุมกันในห้องเล็กๆทั่วลอนดอน เต็มไปด้วยคนหนุ่มสาวผู้มีไฟแรง พวกเขาตั้งเป้าหมายจะเปลี่ยนแปลงโลก แม้จะไม่ได้มีทรัพยากรมากมาย แต่พวกเขามีความฝัน แจ็คกี้พบเขาในที่ประชุมครั้งหนึ่ง ชายหนุ่มผู้ดูมีพลัง และเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาแนะนำตัวเองว่าบ๊อบโรบินสัน บ๊อบในวัย 32 ปีมีบุคลิกที่ทำให้ใครๆหลงใหล เขาเต็มไปด้วยอุดมการณ์มีเสน่ห์ และเป็นนักฟังที่ยอดเยี่ยม เขาร่วมกิจกรรมต่างๆ กับกลุ่มทั้งแจกใบปลิว ประท้วงในที่สาธารณะ และแสดงความคิดเห็นในประเด็นที่พวกเขาเชื่อมั่น แต่ในความเป็นนักต่อสู้ที่ไม่หยุดนิ่ง บ๊อบกลับแสดงอีกด้านหนึ่งเมื่ออยู่กับแจ็คกี้ เขาเป็นคนโรแมนติกคอยดูแล และให้กำลังใจเธอเสมอ ความสัมพันธ์ของพวกเขาเติบโตท่ามกลางการประชุมและการทำกิจกรรม แจ็คกี้มองเขาเป็นทั้งคนรักและเพื่อนร่วมอุดมการณ์ แจ็คกี้และบ๊อบไม่ได้มีแค่ความรักร่วมกัน แต่ยังมีเป้าหมายร่วมกันในการเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้น พวกเขาพูดคุยถึงอนาคตในอุดมคติ โลกที่ปราศจากความอยุติธรรมและการเอาเปรียบ แจ็คกี้เริ่มฝันถึงการสร้างครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรัก ในช่วงปลายปี 1984 แจ็คกี้บอกบ๊อบว่าเธออยากมีลูก เขาดูลังเลอยู่ชั่วครู่ก่อนตอบตกลง เขาสนับสนุนความฝันของเธอ และบอกว่าจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ปี 1985 การถือกำเนิดของครอบครัวเล็กๆ แจ็คกี้ให้กำเนิดลูกชายในปี 1985 บ๊อบเป็นพ่อและสามีที่ดูสมบูรณ์แบบ เขาอยู่ข้างเธอตลอดช่วงเวลาที่ยากลำบากในโรงพยาบาล เขียนข้อความให้กำลังใจบอกว่าเธอคือคนที่แข็งแกร่งที่สุด เขาช่วยเธอเลี้ยงลูกทั้งอาบน้ำเปลี่ยนผ้าอ้อม และพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวเล็กๆ นี้อยู่รอด อย่างไรก็ตามบ๊อบมีความต้องการอย่างหนึ่งที่ทำให้แจ็คกี้แปลกใจ เขาขอร้องไม่ให้เธอใส่ชื่อเขาในใบแจ้งเกิดของลูก เขาอ้างว่าตัวเองทำงานที่สุ่มเสี่ยง และถูกจับตามองจากตำรวจ หากใส่ชื่อเขาในเอกสารอย่างเป็นทางการอาจนำความลำบากมาสู่ลูกในอนาคต แจ็คกี้ยอมรับเหตุผลนี้แม้จะไม่เข้าใจทั้งหมด เธอเชื่อในความรักและความตั้งใจดีของบ๊อบ เธอมองเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์และทุ่มเทต่อครอบครัว แต่ในช่วงปี 1986 ถึง 1987 ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เริ่มเกิดขึ้น บ๊อบเริ่มพูดถึงความเครียดจากการทำกิจกรรม และบางครั้งเขาก็หายตัวไปในบางวัน โดยไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน แจ็คกี้มองว่าอาจเป็นเพราะความกดดันจากการเป็นนักเคลื่อนไหว เธอไม่มีวันรู้เลยว่าเบื้องหลังความสมบูรณ์แบบของชายคนนี้ มีความลับที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ถ้าความระทึกคือสิ่งที่คุณตามหา หนังสือเล่มนี้คือคำตอบ หนังสือคดีอาชญากรรมกระฉ่อนโลกเล่มนี้ รวมคดีสุดสะพรึงจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งเรื่องของโค่นอัลคาโปนเจ้าพ่อมาเฟียผู้โด่งดัง หรือคดีปล้นรถไฟครั้งใหญ่ในประเทศอังกฤษ ไม่เพียงแต่จะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ยังเปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับความคิด และแรงจูงใจของผู้ก่อเหตุที่คุณจะต้องทึ่งและตื่นเต้นจนวางไม่ลง ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับ และต้องการสัมผัสความเข้มข้นจากเหตุการณ์จริง อย่ารอช้าคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อเป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้ตอนนี้ได้เลย บทที่ 2 การจากลาที่ไม่ธรรมดา ชีวิตในครอบครัวเล็กๆ ของแจ็คกี้และบ๊อบยังคงดำเนินต่อไป ลูกชายของพวกเขาอายุได้2 ขวบ แจ็คกี้เริ่มเห็นอนาคตที่สดใส เธอหวังว่าชีวิตจะดีขึ้นเรื่อยๆ แม้ความเป็นนักกิจกรรมจะยังทำให้พวกเขาต้องเผชิญความลำบากทางการเงิน แต่ในช่วงปี 1987 บ๊อบเริ่มเปลี่ยนไป เขาหายตัวไปบ่อยขึ้นในช่วงกลางดึกโดยไม่ได้บอกล่วงหน้า เมื่อแจ็คกี้ถามเขามักอ้างว่าต้องไปประชุมลับหรือจัดการงานสำคัญในกลุ่มนักกิจกรรม บางครั้งเขาก็ดูตึงเครียดแต่พยายามปิดบังแจ็คกี้เสมอ คืนหนึ่งในฤดูใบไม้ร่วง บ๊อบกลับมาบ้านพร้อมข่าวที่ทำให้แจ็คกี้ตกใจ เขาบอกเธอด้วยสีหน้าหนักแน่นว่าตำรวจกำลังจับตามองเขาอย่างใกล้ชิด และเขาจำเป็นต้องหนีไปกบดานในสเปนสักระยะเพื่อความปลอดภัย แจ็คกี้รู้สึกสับสนและหวาดกลัวแต่เธอเชื่อในสิ่งที่บ๊อบพูด เธอรู้ดีว่ากิจกรรมของพวกเขามักทำให้ตำรวจไม่พอใจ เธอไม่เคยสงสัยในตัวเขาเลยแม้แต่น้อย เธอให้คำมั่นว่าจะรอเขากลับมา และขอให้เขาสัญญาว่าจะติดต่อกลับมาเมื่อถึงเวลาที่ปลอดภัย บ๊อบให้คำสัญญานั้น เขากอดเธอและลูกชายแน่นก่อนจะจากไป โดยบอกว่าเขาจะกลับมาเมื่อทุกอย่างสงบลง วันเวลาผ่านไปเป็นเดือนเป็นปีแต่บ๊อบไม่เคยติดต่อกลับมา ไม่มีจดหมาย ไม่มีข้อความไม่มีสัญญาณใด ๆ ที่บ่งบอกว่าเขายังมีชีวิตอยู่ แจ็คกี้พยายามถามเพื่อนนักกิจกรรมของเขา แต่ไม่มีใครรู้ข่าวของบ๊อบ บางคนเชื่อว่าเขาอาจถูกจับ บางคนคิดว่าเขาอาจเสียชีวิต แจ็คกี้ต้องแบกรับความรับผิดชอบทั้งหมดไว้คนเดียว เธอเลี้ยงลูกชายเพียงลำพังท่ามกลางความยากลำบากทั้งทางการเงินและจิตใจ แม้เธอจะพยายามเข้มแข็งแต่การไม่มีคำตอบใดๆ จากบ๊อบทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกทิ้งให้อยู่ในความมืด ในบางคืนที่เงียบสงัดแจ็คกี้เริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง บ๊อบรักเธอจริงหรือ เขาจากไปเพราะเหตุผลที่เขาบอกจริงหรือเปล่า หรือเขาแค่ใช้ข้ออ้างเพื่อหลีกหนีความรับผิดชอบ แต่เธอก็ปัดความคิดเหล่านั้นออกไป เธออยากเชื่อว่าบ๊อบเป็นคนดีและรักเธอกับลูก อย่างไรก็ตามความเงียบงันของบ๊อบเริ่มสร้างรอยร้าวในใจของเธอ เธอไม่รู้เลยว่าความจริงที่เธอพยายามมองข้ามนั้นซับซ้อนเกินกว่าที่เธอจะจินตนาการ ในปีต่อมาแจ็คกี้ตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอหางานทำและทุ่มเทให้กับการเลี้ยงลูกชาย เธอพยายามไม่คิดถึงบ๊อบแต่ความเจ็บปวด และคำถามที่ไม่มีคำตอบยังคงอยู่ในใจเธอ บทที่ 3 ตัวตนที่แท้จริงของบ๊อบ ในปี 2012 ขณะที่แจ็คกี้นั่งอ่านข่าวในหนังสือพิมพ์ เธอพบว่าผู้ชายที่เคยเป็นรักแท้ และพ่อของลูกชายเธอไม่ได้เป็นเพียงนักกิจกรรมธรรมดา แต่แท้จริงแล้วเขาคือบ๊อบแลมเบิร์ต ตำรวจสายสืบที่ถูกส่งตัวมาแทรกซึมกลุ่มนักเคลื่อนไหวเพื่อปฏิบัติภารกิจลับ ข่าวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องช็อกสำหรับแจ็คกี้ แต่ยังเปิดเผยความลับที่ฝังลึกเกี่ยวกับตัวตนของบ๊อบและบทบาทที่เขาเล่นในชีวิตของเธอ ความรักที่เคยดูจริงแท้กลับกลายเป็นเพียงเครื่องมือในการสืบสวน ในความเป็นจริงชายที่แจ็คกี้รู้จักในนามบ๊อบโรบินสันไม่เคยมีอยู่จริง ชื่อนี้ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับภารกิจลับ โดยอ้างอิงจากชื่อของเด็กชายที่เสียชีวิตไปตั้งแต่อายุ 7 ขวบ บ็อบ แลมเบิร์ตในขณะนั้นเป็นตำรวจสายสืบที่มีชื่อเสียงในแผนกพิเศษของตำรวจนครบาล เขาได้รับมอบหมายให้แทรกซึมเข้าไปในกลุ่มนักเคลื่อนไหว เพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐ เพื่อให้ตัวตนปลอมของเขาดูสมจริง บ๊อบต้องสวมบทบาทเป็นนักกิจกรรมหัวรุนแรงที่มีชีวิตคล้ายคนธรรมดา เขาเรียนรู้ที่จะพูดภาษาของนักกิจกรรม แสดงความเห็นอกเห็นใจ และใช้เวลาเป็นปีๆในการสร้างความน่าเชื่อถือ บ๊อบไม่ได้แค่เข้าร่วมกลุ่มนักเคลื่อนไหว แต่เขากลายเป็นแกนกลางของกลุ่ม เขาแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและกล้าหาญ เป็นคนที่ทุกคนไว้ใจและมองเป็นผู้นำ เขาสนับสนุนแนวคิดที่ก้าวหน้า และบางครั้งก็เสนอแผนการที่ดูหมิ่นเหม่ต่อกฎหมาย ในหมู่สมาชิกกลุ่มบ๊อบไม่ใช่เพียงแค่นักกิจกรรม แต่ยังเป็นเพื่อนที่น่าเชื่อถือและเป็นที่พึ่งพาได้ แม้แต่แจ็คกี้เองก็ไม่เคยเอะใจเลยว่าเขาอาจมีตัวตนอื่นซ่อนอยู่ ในภารกิจของเขาบ๊อบต้องสร้างตัวตนให้ดูสมจริงที่สุด เขารู้ว่าการมีความสัมพันธ์โรแมนติกกับแจ็คกี้จะช่วยยกระดับความน่าเชื่อถือของเขาในกลุ่ม ความสัมพันธ์ของเขากับแจ็คกี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาเลือกเธอเพราะเธอเป็นสมาชิกสำคัญของกลุ่ม และเป็นคนที่มีอุดมการณ์เข้มแข็ง การที่เธอเชื่อใจเขาอย่างหมดหัวใจช่วยทำให้เขาแทรกซึมได้ลึกขึ้น ในช่วงที่บ๊อบใช้ชีวิตร่วมกับแจ็คกี้และลูกชาย เขามีครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่รอเขาอยู่ในอีกมุมหนึ่งของลอนดอน เขาแต่งงานแล้วและมีลูกสองคนที่กำลังเติบโต ภรรยาและลูกของเขาไม่เคยรู้เลยว่า เขามีตัวตนอีกด้านหนึ่งที่แอบซ่อนอยู่ การแบ่งเวลาให้กับทั้งสองชีวิตทำให้เขากลายเป็นคนที่ต้องใช้ความสามารถในการปิดบัง และจัดการกับความรู้สึกผิด ในช่วงเวลาที่บ๊อบแทรกซึมกลุ่มนักกิจกรรม เขาได้รับการยกย่องจากผู้บังคับบัญชาอย่างสูง เขาเก็บข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับกิจกรรมของกลุ่ม และช่วยให้ตำรวจสามารถจับกุมสมาชิกที่มีความคิดหัวรุนแรงได้ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ใช้วิธีการที่ล้ำเส้นศีลธรรม เช่นการปลูกฝังความไว้ใจ และความรักในตัวเขา โดยที่คนเหล่านั้นไม่รู้เลยว่าเขาคือใคร เมื่อแจ็คกี้รู้ความจริงในปี 2012 เธอและลูกชายทั้งช็อกและเจ็บปวดอย่างรุนแรง เธอรู้สึกเหมือนถูกหลอกลวงจากทั้งคนรักและระบบที่เธอเคยไว้ใจ เธอบอกว่าเธอเหมือนถูกรัฐข่มขืน โดยใช้เซ็กเป็นเครื่องมือหาข่าว แจ็คกี้เริ่มมองย้อนกลับไปในทุกช่วงเวลาที่เธอกับบ๊อบเคยมีร่วมกัน และพบว่ามันเต็มไปด้วยคำโกหก บทที่ 4 เหยื่อในเงามืด หลังจากข่าวการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของบ๊อบแลมเบิร์ตแพร่ออกไป ไม่ใช่แค่แจ็คกี้ที่รู้สึกเหมือนโลกถล่ม แต่ยังมีผู้หญิงอีกหลายคนที่ก้าวออกมาเล่าประสบการณ์อันขมขื่นเกี่ยวกับบ๊อบ หนึ่งในนั้นคือเบลินดาฮาวีนักกิจกรรมหญิงผู้เคยตกหลุมรักชายคนนี้ เบลินดาเล่าว่าเธอพบกับบ๊อบในปี 1987 ขณะที่เขาแทรกซึมในกลุ่มนักกิจกรรมเพื่อสิทธิสัตว์ ในช่วงนั้นบ๊อบดูเป็นชายที่สมบูรณ์แบบ เขาเอาใจใส่เธอในทุกเรื่องเป็นคนโรแมนติก และดูเหมือนมีอุดมการณ์เดียวกัน ความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มต้นจากการทำงานร่วมกันในการรณรงค์เพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อม แต่ไม่นานมันก็กลายเป็นเรื่องส่วนตัวมากขึ้น เบลินดารู้สึกว่าเธอพบคนที่เข้าใจเธออย่างลึกซึ้ง เธอไม่เคยสงสัยเลยว่าบ๊อบอาจมีความลับอะไรที่ปิดบังเธออยู่ ในปี 1988 หลังจากความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะไปได้สวย บ๊อบบอกเบลินดาว่าเขาจำเป็นต้องหนีไปสเปน เพราะตำรวจจับตามองเขาอย่างหนัก เขาอ้างเหตุผลคล้ายกับที่เคยบอกแจ็คกี้ เบลินดาเชื่อเขาและเธอทำใจยอมรับการจากลา แม้จะเจ็บปวดแต่เธอก็ยังคงเฝ้ารอเขากลับมา ไม่นานหลังจากนั้นเธอได้รับจดหมายจากบ๊อบที่ส่งมาจากเมืองบาเลนเซียในสเปน ใจความในจดหมายบอกว่าเขาคงไม่สามารถกลับมาอังกฤษได้อีก และขอให้เธอปล่อยเขาไป เมื่อความจริงปรากฏในปี 2012 เบลินดารู้สึกเหมือนโดนหักหลังอย่างรุนแรง เธอบอกว่าฉันเชื่อว่าเขารักฉันจริงแต่ตอนนี้ฉันรู้ว่าทุกอย่างเป็นแค่การแสดง ไม่ใช่แค่แจ็คกี้และเบลินดาแต่ยังมีผู้หญิงอีกหลายคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน พวกเธอเป็นนักกิจกรรมในกลุ่มต่างๆ ที่บ๊อบเคยแทรกซึมเข้าไป หลายคนเลือกที่จะไม่เปิดเผยตัวเพราะความอับอาย และผลกระทบทางจิตใจที่รุนแรง ผู้หญิงบางคนเล่าว่าพวกเธอรู้สึกเหมือนถูกหลอกใช้ ไม่ใช่แค่ในฐานะนักกิจกรรม แต่ในฐานะมนุษย์ที่มีความรู้สึก พวกเธอรู้สึกเหมือนร่างกาย และความไว้วางใจถูกใช้เป็นเครื่องมือในการหาข้อมูลข่าวกรอง ผู้หญิงหลายคนรวมถึงแจ็คกี้และเบลินดาต้องเข้ารับการบำบัดทางจิตใจ เพราะผลกระทบที่เกิดจากการกระทำของบ๊อบ พวกเธอรายงานว่ามีอาการซึมเศร้าวิตกกังวล และไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ไว้วางใจใครได้อีก แจ็คกี้กล่าวว่าฉันรู้สึกเหมือนถูกข่มขืนโดยรัฐ พวกเขาใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวของฉันเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติภารกิจ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะไว้ใจใครได้อีกในชีวิตนี้ ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากการถูกหลอกลวงทำให้ผู้หญิงหลายคนรวมถึงแจ็คกี้ ตัดสินใจฟ้องร้องตำรวจนครบาลในข้อหาล่วงละเมิดสิทธิมนุษยชน และใช้อำนาจในทางที่ผิด ในปี 2014 ตำรวจนครบาลยอมจ่ายค่าชดเชยให้แจ็คกี้เป็นเงิน 425,000 ปอนด์ ประมาณ 18.5 ล้านบาท และยังมีการชดเชยเงินอีกจำนวนหนึ่งให้กับลูกชายของเธอแม้ตัวเลขจะไม่ได้รับการเปิดเผย ข่าวการเปิดเผยตัวของบ๊อบ และการออกมาเรียกร้องความยุติธรรมของเหยื่อทำให้สังคมตั้งคำถามต่อระบบการทำงานของตำรวจอังกฤษ มีการจัดการชุมนุมประท้วงเพื่อเรียกร้องให้มีการตรวจสอบกรณีอื่น ๆ ที่คล้ายคลึงกัน ประชาชนเริ่มตั้งคำถามว่าการใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัว และเพศเป็นเครื่องมือในงานสายสืบควรจะได้รับการยอมรับหรือไม่ และเส้นแบ่งของการปฏิบัติหน้าที่ที่ชอบธรรมควรอยู่ที่ตรงไหน บทที่ 5 การสร้างฮีโร่ด้วยการล้ำเส้นจริยธรรม เมื่อบ๊อบแลมเบิร์ตถูกเปิดโปงในปี 2012 ข่าวรายงานว่าเขาคือหนึ่งในตำรวจสายสืบที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุค 1980 เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นต้นแบบของตำรวจสายลับ ความสำเร็จของเขาถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของตำรวจนครบาล แต่เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านั้นกลับเต็มไปด้วยเรื่องราวที่สั่นสะเทือนจริยธรรม หนึ่งในกรณีที่โด่งดังที่สุดคือเหตุการณ์วางเพลิงห้างสรรพสินค้าเดเบนแฮมในปี 1987 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประท้วงต่อต้านการค้าขนสัตว์ เหตุการณ์นี้สร้างความเสียหายมหาศาล และถูกมองว่าเป็นการก่อการร้ายทางสิ่งแวดล้อม ในตอนแรกบ๊อบปฏิเสธว่าตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่คำให้การของอดีตนักเคลื่อนไหวในกลุ่มระบุว่า บ๊อบไม่เพียงมีส่วนร่วมแต่เขายังเป็นคนที่ยุยงให้เกิดการวางเพลิง เขาเสนอแนวคิดว่าการยกระดับการประท้วงด้วยการกระทำที่รุนแรงจะช่วยให้กลุ่มได้รับความสนใจมากขึ้น อดีตนักเคลื่อนไหวเล่าว่าบ๊อบแสดงตัวเป็นผู้นำและโน้มน้าวให้สมาชิกบางคนที่ลังเลเห็นด้วยกับแผนนี้ เขาเลือกเป้าหมายวางแผนและกำหนดเวลาให้แน่ใจ ว่าการกระทำจะเกิดขึ้นในช่วงกลางคืนเพื่อลดโอกาสเกิดการบาดเจ็บ เมื่อเหตุการณ์วางเพลิงเกิดขึ้น มีนักเคลื่อนไหว2คนถูกจับ และดำเนินคดีแต่ชื่อของบ๊อบกลับไม่ปรากฏในเอกสารทางการเลยแม้แต่น้อย ข้อมูลเกี่ยวกับบทบาทของเขาในคดีนี้ถูกลบทิ้งอย่างลึกลับ หลักฐานจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ก็หายไป การลบข้อมูลดังกล่าวสร้างข้อสงสัยอย่างมากว่าบ๊อบได้รับการปกป้องจากระบบอย่างไร และใครเป็นผู้มีอำนาจในการช่วยเขาลบข้อมูลเหล่านั้นคำให้การจากอดีตเพื่อนร่วมงาน และนักเคลื่อนไหวหลายคนชี้ว่าบ๊อบไม่ได้เพียงแค่แทรกซึมเพื่อเก็บข้อมูล แต่ยังเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้กลุ่มนักกิจกรรมใช้ความรุนแรง เพื่อทำให้ภารกิจของเขาดูประสบความสำเร็จมากขึ้นในสายตาผู้บังคับบัญชา สิ่งที่เขาทำไม่ได้เพียงช่วยปกป้องสังคม แต่ยังสร้างปัญหาและความเสียหายที่อาจไม่จำเป็น นักกิจกรรมบางคนกล่าวว่าหากไม่มีบ๊อบเหตุการณ์รุนแรงบางอย่างอาจจะไม่เกิดขึ้นเลย การแทรกซึมของบ๊อบส่งผลกระทบลึกซึ้งต่อกลุ่มนักเคลื่อนไหวในช่วงนั้น หลายคนเริ่มสงสัยซึ่งกันและกันความไว้วางใจในกลุ่มถูกทำลาย บางคนเลิกเป็นนักเคลื่อนไหวเพราะความผิดหวังและความหวาดกลัว นอกจากนี้พฤติกรรมของบ๊อบยังทำให้การเคลื่อนไหวเพื่อสิ่งแวดล้อมและสิทธิมนุษยชนในยุคนั้นถูกมองในแง่ลบจากสาธารณชน เหตุการณ์รุนแรงที่เขายุยงกลายเป็นข้ออ้างให้สังคมมองว่ากลุ่มเหล่านี้เป็นภัยต่อความมั่นคง การกระทำของบ๊อบสะท้อนถึงปัญหาเชิงโครงสร้างในระบบตำรวจอังกฤษในยุคนั้น ตำรวจสายลับถูกกดดันให้แสดงผลลัพธ์ที่จับต้องได้ทำให้บางคนเลือกที่จะล้ำเส้นจริยธรรม เพื่อให้ได้มาซึ่งผลงาน บ๊อบไม่ใช่คนเดียวที่ใช้วิธีการแบบนี้ ในภายหลังมีการเปิดเผยว่าตำรวจสายสืบอีกหลายสิบคนใช้วิธีการแทรกซึมแบบเดียวกัน และบางคนก็สร้างความเสียหายให้กับเหยื่อในรูปแบบคล้ายคลึงกัน เมื่อเรื่องของบ๊อบถูกเปิดเผยสังคมเริ่มตั้งคำถามถึงขอบเขตของการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจสายลับ ประชาชนและองค์กรสิทธิมนุษยชนเรียกร้องให้มีการตรวจสอบการทำงานของตำรวจ และกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนเพื่อป้องกันการละเมิดสิทธิมนุษยชนในอนาคต นักเคลื่อนไหวบางคนกล่าวว่าภารกิจที่ดีไม่ควรสร้างขึ้นบนความเจ็บปวดของใคร การใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัว และการยุยงให้เกิดความรุนแรงถือเป็นการละเมิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง บทที่ 6 การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของเหยื่อ หลังจากเรื่องราวของบ๊อบแลมเบิร์ตถูกเปิดเผยในปี 2012 แจ็คกี้ ลูกชายของเธอ เบลินดาและเหยื่อคนอื่นๆ ตัดสินใจที่จะไม่ยอมให้ความเจ็บปวดที่พวกเธอประสบเงียบหายไปในความมืด พวกเธอรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมจากตำรวจนครบาล โดยมุ่งหวังให้การกระทำของบ๊อบและระบบที่สนับสนุนเขาได้รับการเปิดเผยอย่างโปร่งใส ในปี 2013 แจ็คกี้และเหยื่ออีกหลายคนเริ่มดำเนินคดีกับตำรวจนครบาลในข้อหาละเมิดสิทธิมนุษยชน และใช้อำนาจในทางที่ผิด พวกเธอให้เหตุผลว่าการที่บ๊อบแทรกซึม และสร้างความสัมพันธ์ทางอารมณ์กับพวกเธอ โดยมีเจตนาแอบแฝงเป็นการล่วงละเมิดความไว้วางใจ และสิทธิมนุษยชนของพวกเธอ การฟ้องร้องครั้งนี้ไม่ได้มีแค่เป้าหมายเพื่อชดเชยความเสียหายทางการเงิน แต่ยังต้องการเปิดโปงวัฒนธรรมในองค์กรตำรวจที่เอื้อให้เกิดพฤติกรรมเช่นนี้ ในปี 2014 หลังจากการฟ้องร้องที่ยืดเยื้อ ตำรวจนครบาลยอมจ่ายค่าชดเชยให้แจ็คกี้เป็นเงิน 425,000 ปอนด์ ประมาณ 18.5 ล้านบาท และมีการจ่ายเงินอีกจำนวนหนึ่งให้ลูกชายของเธอแม้ตัวเลขจะไม่ได้รับการเปิดเผย สำหรับแจ็คกี้เงินจำนวนนี้ไม่ได้ช่วยลบล้างความเจ็บปวดที่เธอ และลูกชายต้องเผชิญ แต่เธอมองว่ามันเป็นชัยชนะเชิงสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าระบบไม่สามารถเพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้นได้ คดีของบ๊อบไม่ได้จบเพียงแค่การจ่ายค่าชดเชย แต่ยังนำไปสู่การตรวจสอบระบบตำรวจสายลับของอังกฤษในวงกว้าง มีการเปิดเผยว่าตำรวจสายลับอีกอย่างน้อย 139 คนเคยใช้วิธีแทรกซึมแบบเดียวกันกับกลุ่มนักเคลื่อนไหวในช่วงทศวรรษ 1970 ถึง 1990 เหยื่อบางรายเริ่มออกมาเปิดเผยว่าพวกเธอเคยถูกสายลับหลอกลวงในลักษณะคล้ายกัน หลายคนไม่เคยรู้ความจริงจนกระทั่งเรื่องของบ๊อบถูกตีแผ่ บางคนยังคงไม่สามารถก้าวข้ามความเจ็บปวดได้ คดีของบ๊อบจุดประกายให้เกิดการเรียกร้องให้ปฏิรูปวิธีการทำงานของตำรวจสายลับ มีการจัดตั้งคณะกรรมการสืบสวนพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และทบทวนขอบเขตของการใช้อำนาจในงานสายสืบ ประชาชนและองค์กรสิทธิมนุษยชนออกมาประท้วงเรียกร้องให้มีการกำหนดกรอบจริยธรรมที่ชัดเจน และให้เจ้าหน้าที่ที่กระทำผิดต้องรับผิดชอบ แม้เวลาจะผ่านไปหลายปีแต่ผลกระทบจากการกระทำของบ๊อบยังคงอยู่ แจ็คกี้และลูกชายยังคงเข้ารับการบำบัดทางจิตใจ เบลินดาและเหยื่อคนอื่นๆ เล่าว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวของพวกเธอได้รับผลกระทบอย่างมาก หลายคนไม่สามารถไว้วางใจใครได้อีก ความเจ็บปวดของพวกเธอกลายเป็นบทเรียนที่สะท้อนถึงราคาที่ต้องจ่ายเมื่อจริยธรรมถูกมองข้าม คดีนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของเหยื่อ และตำรวจสายลับคนหนึ่ง แต่ยังสะท้อนปัญหาเชิงระบบในวงการตำรวจอังกฤษ มันเป็นการตอกย้ำถึงความจำเป็นในการสร้างสมดุลระหว่างการรักษาความมั่นคงของรัฐ และการเคารพสิทธิมนุษยชน สำหรับสังคมคดีของบ๊อบคือบทเรียนที่เตือนให้ทุกคนตั้งคำถามถึงขอบเขตของการใช้อำนาจในงานราชการ และเรียกร้องให้ความยุติธรรมต้องไม่ถูกมองข้าม บทสรุป เส้นแบ่งระหว่างความยุติธรรมและการล่วงละเมิด เรื่องราวของบ๊อบแลมเบิร์ตและการปฏิบัติภารกิจสายลับของเขาไม่ใช่เพียงกรณีเฉพาะตัว แต่สะท้อนถึงปัญหาเชิงโครงสร้างที่ฝังลึกในระบบตำรวจอังกฤษในยุคนั้น มันเผยให้เห็นว่าความสำเร็จในการรักษาความมั่นคงของรัฐอาจแฝงไปด้วยการล้ำเส้นศีลธรรม และการละเมิดสิทธิมนุษยชน สำหรับแจ็คกี้ลูกชายของเธอเบลินดา และผู้หญิงอีกหลายคน การค้นพบว่าความสัมพันธ์ที่เคยเชื่อมั่นอย่างหมดใจ เป็นเพียงแผนการของตำรวจคือความเจ็บปวดที่ไม่มีวันเลือนหาย ความสัมพันธ์เหล่านั้นไม่ได้เป็นเพียงการหลอกลวงในเชิงส่วนตัว แต่ยังเป็นการล่วงละเมิดสิทธิพื้นฐานในชีวิตของพวกเธอ ผลกระทบไม่ได้เกิดขึ้นเพียงกับเหยื่อเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อความไว้วางใจในระบบกฎหมาย และความชอบธรรมของเจ้าหน้าที่รัฐ คดีนี้ทำให้สังคมตั้งคำถามสำคัญหลายประการ เส้นแบ่งของการปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ไหน ตำรวจควรมีอำนาจแค่ไหนในการใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือความใกล้ชิดเป็นเครื่องมือในการสืบสวน ความสำเร็จทางหน้าที่คุ้มค่ากับความเสียหายทางศีลธรรมหรือไม่ การแทรกซึมที่นำมาซึ่งข้อมูลสำคัญ แต่แลกมาด้วยการทำลายชีวิตส่วนตัวของเหยื่อ เป็นสิ่งที่ควรยอมรับหรือเปล่า ใครคือผู้รับผิดชอบ การกระทำเช่นนี้เป็นผลของการตัดสินใจส่วนบุคคลของเจ้าหน้าที่ หรือเป็นความผิดพลาดของระบบที่เอื้อให้เกิดพฤติกรรมเช่นนี้ เรื่องราวของบ๊อบนำไปสู่การสืบสวน และปฏิรูประบบตำรวจสายสืบในอังกฤษ มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ในอดีต และกำหนดแนวปฏิบัติใหม่ที่เน้นการเคารพสิทธิมนุษยชน อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ยังไม่เพียงพอที่จะเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเหยื่อ การเรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบยังคงดำเนินต่อไป และสังคมยังคงจับตามองว่า วิธีการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจในอนาคตจะเป็นไปอย่างโปร่งใส และเคารพศีลธรรมมากขึ้นหรือไม่ แจ็คกี้กล่าวในบทสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งว่า ฉันอาจจะไม่มีวันไว้ใจใครได้อีก แต่ฉันหวังว่าเรื่องราวของฉันจะช่วยให้คนอื่นไม่ต้องเจ็บปวดแบบเดียวกัน คำพูดนี้สะท้อนถึงบทเรียนที่สังคมควรตระหนัก ว่าความยุติธรรมไม่ควรได้มาด้วยการล่วงละเมิดสิทธิของผู้อื่น และทุกระบบที่มีอำนาจควรมีความรับผิดชอบต่อผลกระทบที่เกิดจากการใช้อำนาจนั้น ในปัจจุบันคดีของบ๊อบกลายเป็นตัวอย่างสำคัญที่ถูกหยิบยกขึ้นมาในแวดวงการปฏิรูปกฎหมาย และสิทธิมนุษยชนทั่วโลก มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าความมั่นคงของรัฐไม่ควรอยู่เหนือศีลธรรม และความยุติธรรม ในอนาคตการสร้างระบบที่เคารพสิทธิมนุษยชนมากขึ้น จะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ความไว้วางใจในองค์กรรัฐกลับคืนมา และทำให้ความยุติธรรมเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้โดยปราศจากความเจ็บปวด เรื่องราวของบ็อบแลมเบิร์ตจบลงด้วยคำถามที่ยังไม่มีคำตอบครบถ้วนแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ มันได้สร้างแรงกระเพื่อมสำคัญในสังคม